พวกที่เลี้ยงกิ้งก่า
เรื่อยๆนะคะก็เดี๋ยวรอฟังเสียงจากทางด้านนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาในรอบหน้าสำหรับรอบนี้ขอบคุณค่ะ
นะครับ ลองมาจากอีกัวน่าหรือบางคนก็จะชอบตัวนี้เลยเพราะว่า ขนาดมันไม่ได้ใหญ่มาก นะต้องอุ้มอย่างนี้
เราก็จะไม่ไปดูกันค่ะนะคะหรือว่าอยากจะทานเองเอาไปทานก็ได้
เราอย่าพยายามไปบิดซ้ายหรือบิดขวาเต่า เพราะว่าในเต่าใหญ่เนี่ยลำไส้เขาก็จะ
นะคะ
มีขนาดใหญ่ เป็นพวกไข่ผลไม้ก็ทานได้เนาะ นะครับโตมานะครับในตัวผู้เนี่ย โอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาที่กาดลานเมืองกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่อ่าได้ข่าวว่าเขามีแบบเอาสัตว์แปลกมาโชว์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเขามีสัตว์แปลกมาโชว์กัน แล้วมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะแบบทำเป็นไม่รู้เรื่องนะครับผมเออไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะแล้วก็ลองไปถามเขาสตาฟดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินหาในงานดีกว่า ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลย เราไปลองถาม ที่แม่บ้านเขาเนาะตอนนี้เขาก็กำลังเช็ดน้ำยานะครับ อย่าพยายามแบบ ถอดแมสเนาะ ขอโทษครับ ไอ้ที่เขาโชว์สัตว์มีตรงไหนอยู่ตรงไหนครับ
ตอนเย็นนะ
ตอนเย็นใช่ไหมครับ กี่โมงไม่รู้ครับ
หกโมงนี่มั้ง
หกโมงอ๋อ เขาจะโชว์ตรงไหนอะครับ
ยังไม่มา
ลานตรงนู้นใช่ไหมครับ หกโมงนะครับ
ตรงหน้าเวที
โอเคนะครับผมเดี๋ยวหกโมง นะครับ อ่ะ
ทานคนเดียวเลยหกกล่อง
ตอนแรกนะครับผม กะจะแบบว่าไปเซอร์ไพรส์แบบไม่ได้บอกแต่แบบพี่มันมาว่ะ
จริงๆอย่างที่บอกกล่องเดียวก็คุ้มมากแล้วพี่เขาจัดไปเลยหกกล่องนะคะไม่ทราบว่าตอนนี้
พี่กูมาเฉยเลย เดี๋ยว
ทานไปหก
เราเข้าไปทักเขาก่อน
หกกล่องหกภู ตอนนี้เหลือเวลาอีกกี่นาทีคะ
ตัวอะไรครับพี่
เตกูครับ
เหลือเวลาอีก
เรารู้จักกันไหมวันนี้
รู้จักก็
เอาล่ะ แบบตอนแรกตอนแรกกะกะมาแบบ
<laughs> มาเนี่ย
เหลือเวลาสิบสาม
เซอร์ไพรส์ไง
ครับผม
นั่งยืนรอนะสองชั่วโมง
นาที ต้องรอรอบสองแล้วค่ะเพราะว่าเราประชาสัมพันธ์รอบแรก
อ๋อครับผมก็จะมาตั้งแต่ ประมาณห้าโมงกว่านะครับถึงประมาณ
รอบแรกเข้าไปทานแล้วเรียบร้อย
สองทุ่มทุกวันนะครับผม
ลูกค้าต้องรอรอบสองเนี่ยนั่งรอด้านนี้เลยนะคะ
ขย่งใช่ไหมครับ พี่ก็ต้องก้มดิเออ
โอเค พี่คะ
นำสัตว์มาโชว์วันนี้ในนามของคนรักสัตว์แปลกเชียงรายนั่นเอง
คุณพี่สามแล้วเหรอ
ครับผมครับผมอ่านะครับผม
มานานนะเนี่ย นะคะอ่ะใครหมดแล้วยกมือแล้วก็
เดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวผมวันนี้ขอถ่ายคลิปนิดนึง
ได้เลยครับ
แจ้งเจ้า
นะครับผม
ยินดีครับ
หน้าที่ได้เลยนะคะ
อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวขอให้พี่เบิร์ด
ว่าจะรับเพิ่มนะคะตอนนี้มีมากสุดกี่กล่องคะตอน
แบบเงียบๆก่อนเดี๋ยวผมจะลอง แบบเข้าไปแบบ innocent มากแล้วลองถามดูว่ามันคือ
ครับ
นี้
ตัวอะไรแล้วก็มันเลี้ยงยังไง
เราต้องไม่ยอม
ได้ครับ
โอเคเนาะ
แพ้
โอเคครับปลอมตัวเข้าไปเลยนะเดี๋ยวผมไปซ่อนก่อน
โอเคครับผม ครับผม
สองหนึ่ง
Oh my god! Wow!
นะคะเดี๋ยวรอนะคะการกิจกรรมกินปูดูปูนะคะแล้วก็รวมถึงกิจกรรมเวิร์กช็อปนะกับ Summer Season อ่ะ
ครับอันถ่ายวิดีโอได้ไหม
อย่าเจอบรรยากาศดีๆนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ตัวอะไรอะครับ
กับกิจกรรมดีๆที่เรา
ตัวนี้เหรอคะ
ครับ
เนรมิต พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นอีกหนึ่ง
corn snake ค่ะ
เป็น corn snake เหรอ
พื้นที่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คค่ะสำหรับการ
ดุไหมครับอันนี้
ปิ้งนะคะการรับประทานอาหารจะมาเป็น
ไม่ดุค่ะจับได้ค่ะ จับไหมคะ
ครับผม
ครอบครัวจะมาเป็นคู่รักจะมาเป็นคู่เพื่อนคู่จิ้นคู่กิ๊กกันแอบแซบกันอะไรก็ว่าไป
นี่
มาที่นี่ค่ะที่ร้านเนอร์วิลเลจของ
อันนี้คือ corn snake ใช่ไหมครับ
เรานะคะหนึ่งพื้นที่ตรงนี้บริการให้กับ
ปกติเขากินอะไรเป็นอาหารนะครับ
แน่นอนนะคะแล้วก็นะคะ
กินหนูค่ะหนูแช่แข็งเนี่ย
หนูแช่แข็ง
นอกจากนี้ค่ะเรายังมีกิจกรืรมนะคะจุดถ่าย
อ ม เขาต้องละลายก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ มาทำให้อุ่นๆก่อน
แลนด์มาร์คนะคะสำหรับการถ่ายรูปก็จะเป็น
อืม อันนี้โตเต็มที่เท่าไหร่
อโลฮาริม
แค่เนี้ยค่ะ
ตัวเท่านี้เหรอครับ
ชายหาดแล้วก็ทางด้านตรงพวงหัวใจล้านนานะคะจะมีเป็น
เอามีงูอะไรบ้างครับวันนี้
ส่ง พระพุทธรูปนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำบุญอยากจะส่งน้ำก็เรียนเชิญได้เลยนะคะมี
มี เหลือมกับหลามแล้วก็ตัวนี้เป็นบอลค่ะ
บอล
ซุ้มกิจกรรมให้เล่นเกมย้อน
บอลไพทอน
ไพทอนนั้นต้องเป็นอ่าสกุลของเหลือมหลามใช่ไหมครับหรือยังไง
วัยยุคเก้าสิบด้วย ถ่ายรูปบันไดสูงนะคะนะคะก็เชิญชวนสำหรับทุกท่านนะคะสำหรับท่านใดที่นะบอกว่าวันหยุดยาวแบบนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะก็เรียนเชิญค่ะที่นี่นะคะกับร้านเนอร์วิลเลจของเรานั่นเองค่ะ
นี่นะครับนี่เป็นงูบอลไพทอน นะฮะ อ่าน่ารักมาก อันนี้โตเต็มที่หรือยังครับ
แล้วตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่คะ
โตแล้วค่ะ
เหลือเวลาเท่าไหร่เลยนะคะ
โตแล้วเหรอครับอันนี้ก็เป็น
ถอนหายใจได้ถึงแต่ก็ขอสามแล้วกันนะคะเออมีใคร
อ่างู งูบอลไพทอน นะครับ นี่กินหนูเหมือนกันใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่แล้วนะคะตอนนี้สี่แล้วสี่แล้วนะคะสี่แล้วค่ะ
ตัวต่างกันเยอะเลย นี่ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนอะครับ
อะไรนะคะ
มัน
มีใครไปห้าแล้วบ้าง
ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนเอ่ย
เอ่อต้องพี่
คุณพี่ หนึ่ง
คนนั้นนะคะ
อ่า
อ๋อ
ห้าแล้วจ้า
อันนี้อันนี้ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
เหลือเวลาอีกแค่สี่นาทีเท่านั้นค่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับ
นะมีใครขึ้นขึ้นที่หกบ้างคะ
ถ้ารู้ลึกต้องพี่เขาเลยค่ะ
จานที่หก
อืม
กล่องที่หกมีไหมคะยังไม่มีจะเกือบสำลักกันเลยทีเดียวนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีตัวแดงๆนั่นนะครับ
มาค่ะ ตอนนี้ประมาณห้า
ตัวนี้เป็นอาเรเตกูนะครับจะเป็นเตกูแดง
สี่นาทีค่ะ
อยู่แถบลาตินอเมริกานะฮะอาหารสามารถทานได้ทางเป็นพวก สัตว์เนื้อสัตว์นะครับแมลงแล้วก็ เป็นพวกไข่ผลไม้ก็ทานได้เนาะ นะครับโตมานะครับเป็นตัวผู้เนี่ยแก้มเขาก็จะแบบยุยๆอย่างนี้แหละนะครับ แต่ตัวเมียเนี่ย <coughs> ตัวเมียมันจะไม่มีแก้มตรงนี้
โอเคประชาสัมพันธ์นะคตอนนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยคิวแล้วนะคะบัตรคิวนะคะ
นะครับ เป็นสัตว์ตระกูลพวก ใกล้เคียงกับกิ้งก่า นะครับเพราะว่า เวลาหางมันขาดเนี่ยมันสามารถงอกได้ไอ้อยู่นิ่งๆสิ
เดี๋ยว ที่ เดินไปประชาสัมพันธ์นะคะ
นะฮะ
บัตรคิวนะคะสำหรับการรับประทานบุฟเฟ่รอบสองนะคะ
ก็ถ้าเป็นเรดก็จะโตเต็มที่ประมาณนี้แหละอาจจะอ้วนกว่านี้ได้นะครับ
โอ้มาลุยคุณพี่คะสาวสวยมาต่อเหรอ ค่ะ
เอาล่ะมา
ตบมือตัวเองด้วยค่ะ
อ่ะนะครับผม
สำหรับท่านใด
สำหรับอันนี้นะครับเป็นเต่าซุคาต้าเหมือน
ผลไม้รวมนะคะก็สามารถนำกลับไปได้เลยนะคะ
เหมือนมูมูกับมิมี่นะครับผมแต่จะว่าอ่าแต่ว่าจะเป็นแบบ
ก็สามารถกลับได้เลยนะคะสำหรับผลไม้รวมที่กลับได้สำหรับผลไม้รวมที่เหลือนะคะ
ตัวที่มันใหญ่กว่า นะสัตว์ที่กินพืชแล้วก็กินหญ้าเป็นอาหารหลักนะครับ
อ่ะ อีปูยูโคนะคะกับเมนู
ไปแล้ว ไอ้โม่ไม่ใช่
ข้าวยำปูแซ่บนะ
พระเจ้า ถ้าเรียกมันไอ้มูมันไม่มานะ
ข้าวยำปูแซ่บนั่นเองนะคะ
โมโม่ไม่ใช่
อันนี้ที่เขาไม่ลงคือพื้นที่มันจำกัดนะครับแล้วก็กั้นด้วยตรงนี้เขายังแบบถ้าลงอ่ะมันจะเป็นพื้นต่างระดับเนาะ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับกั้นเอาไว้ชั่วคราว นะฮะ
นะก็ขอความร่วมมือในการเว้นระยะห่างให้เราด้วยนะคะ
ขอโทษครับอันนี้มันตัวอะไรอะฮะ
ขอเรียกเป็นแถวเนาะเพราะว่าเราจะได้
นี่เขาเรียกว่า เบี๊ย๊ดดราก้อนค่ะ
รักษาในเรื่องของมาตรการนะคะ
เบียดดราก้อน
การป้องกันนะโควิด
มันเป็น อ่า
สิบเก้านะคะ
กิ้งก่าหรืออะไร
กิ้งก่าค่ะ
อืม
ผมอ่ะใช่
เบียดที่แปลว่าเขาอย่างเงี้ยครับ
ตัวแทนตัวแทนหมู่บ้านก็ได้
ใช่ไหม
มังกรเขาอะค่ะ
ค่ะนะ ของคุณแม่ได้แหละค่ะ
กินอะไรเป็นอาหารได้บ้างครับอันนี้
จะกินผักบุ้งกับแครอทที่ซอยนะคะแล้วก็มีแมลงที่เป็น
มาก่อนเลยมามานี่ ฝากฝากไว้ค่ะฝากไว้กลับมาหายไปแล้วนะคะ
จิ้งหรีดอย่างเงี้ยค่ะ ให้น้องกิน
ใครใครหิ้วไป
อืม
นี่คุณแม่ขาเข้าแถวตรงนี้ตรงตรงสีแดงโอเค
นี่ เหมือนมังกรมากเลยนะครับน้องๆ
อ่าตัวแทนหมู่บ้านอ่าไปค่ะงั้นคุณป้าไปนั่งค่ะกลับไปนั่งที่เดิมนะคะ
โตเต็มที่มันได้เท่าไหร่ครับโตได้อีกไหมอันนี้
เรียนเชิญค่ะ
โตเท่านี้ค่ะ
อ่ะอันนี้หมู่บ้านไหม
โตเท่านี้แล้วเนาะ
อ่ะโอเคแถวต่อไปพี่ผู้ชายเสื้อเขียว
ตัวผู้กับตัวเมียเราจะดูยังไงเอ่ยดูได้ไหมอ่ะ
พี่ผู้หญิงเสื้อขาว พี่ผู้ชายเสื้อดำและพี่เสื้อเหลืองเชิญเลยค่ะมีบัตรคิวเชิญเลยค่ะแถวนี้ก่อนนะขอแถวนี้ก่อนนั่นแหละค่ะคุณพี่เชิญเลยมีบัตรคิวเชิญเลยค่ะ
พอดูได้ไหม
ไอ้แบงค์ดูเป็นอะ
เรียนเชิญเลยค่ะ
โอ้มันบอกเข้าแผนเลยอ่ะ
ได้เลยนะคะ
อันนี้
ตัวเมียเนาะ
นี่เป็นตัวเมียนะครับถ้าเป็นตัวผู้
ยืนตามจุด mark ที่หนู mark ไว้ให้นะคะสีแดงนะคะขอบพระคุณค่ะ
ถ้าเป็นตัวผู้อ่ะมันจะมีเอไข่สองฟองอยู่ตรงนี้
ไปซื้อ
นะแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะ
นะครับแต่ถ้าเกิดตัวเมียมันจะไม่มีอะไรขึ้นมาเลย
ลูกค้าทุกท่านที่มาที่ร้านโนวิเลจของเรานะคะ
นะครับ อันนี้เป็นกิ้งก่ามังกรเขาของออสเตรเลีย
ขอความร่วมมือทุกท่านค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
นะครับ สามารถทานได้ทั้งอา พืชแล้วก็สามารถทานได้ทั้ง
แล้วก็ยังมีในเรื่องของมาตรการการล้างมือสแกนไทยชนะนะคะขอความร่วมมือตรงนี้ด้วยนะคะ
แมลง นะครับ แล้วก็รวมถึงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก นะครับอย่างเช่นพวก หนูตัวเล็กๆก็ยังสามารถทานได้นะครับ
โอเค
เป็นกิ้งก่าที่สามารถเรา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวในรอบนี้ค่ะขออนุญาตพักเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้กันก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เรียกคิวเรื่อยๆนะคะก็เดี๋ยวรอฟังเสียงจากทางด้านนี้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาในรอบหน้าสำหรับรอบนี้ขอบคุณค่ะ
ยอดนิยม อีก อย่างหนึ่งนะครับของ พวกที่เลี้ยงกิ้งก่า นะครับ ลองมาจากอีกัวน่าหรือบางคนก็จะชอบตัวนี้เลยเพราะว่า ขนาดมันไม่ได้ใหญ่มาก นะครับเนี่ยโตเต็มที่ก็คือประมาณนี้เลย ไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้ละนะครับอาจจะมีใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อยเป็น พวก
เติมในเรื่องของวัตถุดิบอย่างเดียวเท่านั้น
อ่ะ การอุ้มเต่านะครับขนาดใหญ่เนี่ย
อยากจะทานเป็นปูแซ่บ
เวลาอุ้มให้ถูกต้องเนี่ยต้องอุ้มอย่างนี้
เราก็ซื้อเป็นปูมาทำนะคะหรือว่าอยากจะทานเป็น
เราอย่าพยายามไปบิดซ้ายหรือบิดขวาเต่าเพราะว่าในเต่าใหญ่เนี่ยลำไส้เขาก็จะ
นะคะเราก็ซื้อเป็นปลามาทำเป็นเช้านี้ก็บอกเลยว่า
มีขนาดใหญ่ด้วยเวลา ถูกบิดเนี่ย นะครับ ลำไส้มันจะถูกบิดไปด้วยนะครับมันทำให้เต่าช็อกตายได้
นะเชฟดอของเราก็มาแนะนำนะคะเมนู
แล้วก็การ save คนนะครับอ่านะครับ
กินปูลูกโป
อ่านี่นะครับ
ล็อกสะบักนะครับ ล็อกสะบักหลังตรงนะครับ
่งนะคะก็
หลังตรงๆนะครับ
ผมอ่าแบบนี้นะครับคือการ
เดี๋ยวมีหนึ่งรอบนะคะ
save คนยกนะครับผม
อ่า
มีเป็นเมนูแซลมอนดองกับกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะใครที่อยากจะ
จับใต้ท้องอย่างนี้แล้วก็เอาขาข้างอย่างเงี้ย ข้างหนึ่งนะครับรองฐาน
position จะต้อง
นะครับ
รู้ขั้น
อยู่อย่างนี้นะ
อ่า
ตอนนะคะการทำค่ะว่า
แล้วก็ล็อกสะบักนะครับ ผมล็อกสะบักนี่คือท่ายกที่ถูกต้องที่ save คนยกด้วยนะครับ
แซลมอนดองตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆนะคะ
นะครับแต่ตอนนี้หนาวมากแล้วครับเอาไว้ไหนพี่เบิร์ด
อยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำอย่างไรนะคะ
ทำตาย
ผมสำหรับวันนี้ก็ได้มาดูสัตว์สตาฟก็ มีความรู้ขั้นพื้นฐานนะครับดีอยู่นะครับรู้ว่าน้องอาทานอะไรนะครับดูแลยังไงนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็อย่าลืมติดตามชมช่อง B Bank Channel นะครับคือลำโพงมันอยู่ใกล้มากนะครับก็เลยว่าต้องพูดใกล้ๆหน่อยอ่ะโอเคบ๊ายบายนะครับ